เยอะครับรถมันติดรถมันเยอะผมก็เลี่ยง
อันนี้ผม อันนี้ผม record อะไรอีกไม่นานใช่ไหมพี่
อีกไม่ถึงนาทีครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายได้ก็แป๊บเดียว
โอเค
ไปตัดเอาแล้วกันนะ
ครับ
เนี่ยซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นท่อ คือผมก็ห่วงตัวรถผมอะเนาะห่วงล้อห่วงอะไรผมก็ไปเรื่อยๆคล่อมได้ผมก็คล่อม
อืม
คือคล่อมไปได้เนี่ยผมก็ไปเรื่อยๆแต่ตอนจังหวะเนี่ยออกขึ้นมาเนี่ยน่าจะประมาณ50-60คือมาเร็วแหละ แต่คือจังหวะที่จะเจอน้องเนี่ย ช่วงเนี้ยผมเหยียบฝาท่อแล้วผมชะลอลงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเจอกับรถที่สวนทางมาผมต้องเหยียบฝาท่อ ผมก็เลยชะลอลงนิดนึง เนี่ยจะอยู่ประมาณเนี่ยช่วงเนี้ยพอืเห็นรถสวนมาเนี่ยผมเริ่มชะลอแล้ว
อ ม
น่าจะอยู่ประมาณสัก40กว่า เนี่ยกำแพงซ้ายมือกำแพงบ้าน
อืม
ออกเลย นิดเดียว
อ๋อแล้วพี่ก๊อฟก็ไปเลย
ใช่ครับใช่ คือไม่ได้ลงไปอ่ะ คือว่าตอนจังหวะที่ เด็กเขาอย่างนี้แล้วอ่ะรปภ.